สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังมื้อวานโอ้ยนอนพี่น้องเนาะเออชีวิตเฮาร่างกายเฮาบ่แน่บ่นอนอีหลีพี่น้องมื้อวานนี่สี่โมงแลงปวดเหี่ยวพี่น้องก็เหี่ยวหยิดเหี่ยวหยอดเหี่ยวแบบแสบๆเหี่ยวคือจังบ่บ่หยุดแหมพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเหี่ยวหยิดเหี่ยวหยอดพี่น้องอือเหี่ยวมันจังแสบๆเด้พี่น้องมันคือจังสิบ่บ่สุดเป็นไหมพี่น้องเดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวเหี่ยวตกใจพี่น้องตกใจเพราะว่าข้อยเคยอยู่โคราชแปดปีที่แล้วข้อยเคยเป็นจังซี่แหละพี่น้องเข้าโรงพยาบาลเด้พี่น้องเอ่อเลือดออกเด้เหี่ยวไปเหี่ยวมาเลือดออกพี่น้องเลือดออกอย่างหลายเข้าโถส้วมเข้าห้องน้ำนี่ไหลจากๆบ่เป็นเหี่ยวเป็นเลือดบัดนี้พี่น้องใส่แพมเพิร์สอีหยังก็เอาบ่อยู่ว่าสิบ่รอดแล้วเด้พี่น้องแปดปีที่แล้วอยู่โคราชไปโรงพยาบาลมันก็ฉีดยาอีหยังให้ก็เซาพี่น้องเซามื้อวานอาการมันคืออยู่พุ่นพอแต่ไปเหี่ยวสี่ห้าเที่ยชวนพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลเลยพี่น้องโรงพยาบาลบ้านเฮาล่ะพี่น้องพอแต่ไปอ่าหมอก็เลยบอกเพิ่นฟังว่าแปดปีที่แล้วเป็นจังซี่จะเป็นจังซี่อ่าเพิ่นก็เอายาฆ่าเชื้อให้เลยพี่น้องก็เลยว่าบ่บ่ขอนอนอ่าบ่ขอนอนอ่าเอายาไปกินพี่น้องเพิ่นก็เลยจัดยาให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบฆ่าเชื้ออิหยังพี่น้องกลับไปทุ่มนึงพี่น้องทุ่มนึงบ่ดีขึ้นเด้พี่น้องบ่ดีขึ้นข้อยก็กั้นใจกั้นใจพยายามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ให้ให้มันแล้วไว้พี่น้องให้มันแล้วให้มันลืมบ่เป็นสั่นพี่น้องเหี่ยวไปเหี่ยวมาเลือดเลือดไหลพี่น้องเข้าห้องน้ำโอ้ยเลือดออกบัดนี้มันบ่เป็นเหี่ยวมันบ่เป็นเป็นหยดเป็นหยดพี่น้องมันเป็นไหลเป็นเหี่ยวหลายๆไหมพี่น้องเลยไปเอ่อไปฮอดไปบ้านสิสองทุ่มพี่น้องสองทุ่มออกไปสองทุ่มเพิ่นก็ให้รอหมอก็ให้รอโอ้ยช่วงที่รอพี่น้องเอ้ยใจสิขาดเพิ่นเลยเอาแพมเพิร์สมาใส่ให้พี่น้องเอาแพมเพิร์สมาใส่ให้บ่อยู่เด้พี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังปล่อยให้มันเลอะมันหยังไปเลยพี่น้องเอาบ่อยู่ล่ะอันนี้เพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังอ่าเดี๋ยวให้นอนโรงพยาบาลก็นอนพี่น้องต้องนอนอยู่แล้วเอ่อนอนโรงพยาบาลเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสิใส่สายเหี่ยวให้พี่น้องสิใส่สายเหี่ยวให้เพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนอนโรงพยาบาลไอ้ให้น้ำเกลือให้ยาฆ่าเชื้อก็นอนพี่น้องอุ้ยช่วงที่อ่าช่วงที่ว่านอนรอสิอ่าเข้าห้องอันเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยใจสิขาดเด้พี่น้องอ่าถอดแพมเพิร์สออกเพิ่นถอดแพมเพิร์สออกเพิ่นสิใส่สายเหี่ยวให้เฮาเนาะพี่น้องโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องเลยมันหล่นหล่นออกมาเลยพี่น้องเลือดพอแต่ใส่สายเหี่ยวเพิ่นก็เข็นไปอีกตึกนึงไปนอนห้องนอนพี่น้องตอนกลางคืนมาสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนพี่น้องสายเหี่ยวสิเป็นใส่ถุงคือถุงเหี่ยวเฮาเนาะพี่น้องสองถุงเพิ่นเอาไปเปลี่ยนถุงที่สามเก็บตีสองตีสามค่อยได้นอนพี่น้องเออเฮ้ยพี่น้องบ่จักคำอยู่เหี่ยแตกพักๆพี่น้องเอ้ยบ่อยากได้บ่อยากมีหยังทรมานหลายเออทรมานหลายพี่น้องเอ้ยบ่โอ้ยเนาะบ่อยากได้บ่อยากมีหยังพี่น้องเป็นมาแล้วคิดว่าแต่เจ้าของสิบ่เซามันเป็นหลายไหมพี่น้องมาเว้าให้พี่น้องฟังโอ้ยนี่ของก็ออกจากโรงพยาบาลมาตอนเที่ยงพี่น้องสิบเอ็ดโมงที่จริงหมอให้อยู่ให้ออกมื้ออื่นวันจันทร์เพิ่นว่าให้รอเบิ่งอาการอีกก่อนแต่เจ้าของมีภาระหลายเป็นห่วงนั่นโน่นนี่เลยขอเพิ่นพี่น้องเลยขอเพิ่นเออเลยขอเพิ่นก็เลยได้มาตอนเที่ยงตอนบ่ายพี่น้องนี่ก็ทันได้ดีปานใดดอกพี่น้องเลยมาเว้าให้พี่น้องฟังอ่ามื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเว้าให้ฟังอีหยังก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วก็รับชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสาธุขอบคุณหลายๆค่ะ